ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จาก Germany ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขึ้นเขานะคะ ไปชมปราสาทบอยแบกนั่นเองนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ค่ะปราสาทบรอยแบกนี่ค่ะจะอยู่ในเขตโอเดนวานนะคะ ก็ห่างจากเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่ประมาณ 20 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถขึ้นเขานะคะ ค่ะก็อยู่สูงมากเลยนะคะ ค่ะเมื่อขับรถมาถึงฐานปราสาทนะคะเขาก็จะมีสถานที่จอดรถให้พวกเราด้วยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตอนนี้พวกเราก็เดินขึ้นปราสาทนะคะ ค่ะจากหลักฐานนะคะก็ปราสาทนี้จะสร้างโดย หลายๆตระกูลของผู้สูงศักดิ์นะคะ ก็ปัจจุบันก็ยังใช้งานนะคะให้เป็น ที่พักนะคะสำหรับเยาวชนนะคะที่คล้ายๆบ้านเราค่ะเป็นที่พักให้ เด็กๆนักเรียนใช้สำหรับเข้าค่ายนะคะเหมือนคล้ายๆเข้าค่ายลูกเสือบ้านเรานั่นเองนะคะเพื่อได้เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะก็ สร้างขึ้นโดยตระกูลบอยแบกนะคะก็ผ่านมาชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็ผ่านมาหลายตระกูลนะคะ ค่ะแล้วก็ปราสาทนี้นะคะก็จะสร้างด้วย อิฐนะคะก้อนสีแดงนะคะอิฐแดงอย่างใหญ่เลยนะคะแล้วก็หนามากนะคะแข็งแรงทนทานนะคะแล้วก็ทางปราสาทนี่ก็รักษาไว้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ได้รับ การดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ตอนนี้ก็ยังให้บริการนะคะก็ข้างในก็จะมี เจ้าหน้าที่นะคะดูแลนะคะก็เก็บรักษา ทรัพย์สินนะคะเป็นส่วนของโอเดนวานนั่นเองนะคะ สภาพภายในก็สมบูรณ์นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ติ๋วจะพาเข้าไปชมด้านในด้วยนะคะ ค่ะบรรยากาศรอบนอกนะคะก็ได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะพี่ติ๋วก็ชอบนะคะด้านนอกดูโปร่งแล้วก็อากาศดีมากนะคะ นี่เราก็เห็นท่อนะคะยิงปืนนะคะสมัยก่อนนะคะ ค่ะในช่องต่างๆของประตูขอบเมืองนี่นะคะจะมีช่อง ดูไว้ดูสำหรับข้าศึกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปส่องกันค่ะ วันนี้นะคะก็ขอเป็นนางแบบสักวันนะคะก็เป็นนางแบบจำเป็นนะคะ <laughs> คุณวิวก็ถ่ายไปนะคะพี่ติ๋วก็ถ่ายต่างคนต่างถ่ายคลิปนะคะแล้วก็เอามารวมกันค่ะ ค่ะดูจากสภาพภายนอกของตัวปราสาทนะคะก็ยัง สมบูรณ์นะคะก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นซากปรักหักพังนะคะแต่ว่าในส่วนนี้ก็ยังสมบูรณ์นะคะก็ยังเป็นอาคารสำหรับออฟฟิศให้ เจ้าหน้าที่นะคะดูแลอยู่นะคะในส่วนนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะ ค่ะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวพี่ติ๋วจะใส่ไว้ในใต้คลิปนะคะก็เผื่อๆท่านใดอยากมาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็ปราสาทที่นี่นะคะจะปิดให้ชมภายใน ด้านในปราสาทจริงๆเลยก็คือวันจันทร์นะคะเขาจะหยุดนะคะคือเราไม่ได้แค่ชมแล้วพี่ติ๋วก็มาวันจันทร์ซะด้วยนะคะพี่ติ๋วก็ไม่ได้ชมข้างในเลยนะคะแต่ว่าคือตัวภายใน บริเวณปราสาทนะพี่ติ๋วได้ชมนะคะเดี๋ยวเราไปชมข้างในด้วยนะคะ ค่ะขึ้นไปบนสุดนะคะจะเห็นวิวสวยมากเลยจริงๆนะคะพี่ติ๋วชอบมากเลยค่ะ ค่ะเป็นอะไรที่แบบ งดงามจริงๆนะคะ ค่ะนี่พวกเราก็เดินเข้ามาในตัวปราสาทแล้วนะคะก็จะมีทั้งร้านอาหารนะคะร้านค้านะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีให้บริการอยู่นะคะเพียงแต่ว่าไม่เปิดลานเบียร์นะคะ คุณวิวก็ถ่ายรูปไปนะคะ ค่ะด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะที่เราเห็นป้ายขาวๆก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ
Toilette.
ค่ะเดินเข้าไปข้างในต่อนะคะข้างในก็จะมีที่พักให้พวกเยาวชนนะคะ ค่ะแล้วก็หอคอยนะคะที่สูง ที่เราสามารถชมวิวสวยๆนะคะพอดีเขาให้หยอดเหรียญนะคะพอดีพี่ติ๋วไม่ได้เอาเหรียญมาด้วยนะคะ เอาไว้บนรถนะคะก็เลยไม่ได้ขึ้นดูชั้นบนเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ โอกาสหน้าเราอาจจะได้มาอีกนะคะเพราะว่าไม่ไกลนะคะ แล้วก็ที่พวกเราเห็นอยู่นั่นก็คือ ที่พักแล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นสำนักงานนะคะของเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลอยู่นะคะ นี่คือส่วนในสุดนะคะของปราสาทนั่นเองนะคะก็จะเป็นห้อง รองรับทั้งเด็กนักเรียนเยาวชนที่เข้ามาเข้าค่ายพักแรมนะคะแล้วก็จะมีเป็นโต๊ะอาหารแล้วก็ทานอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ ขากลับนะคะเราก็ออกมาเดินด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าพี่ติ๋วชอบด้านนอกนะคะเพราะว่าคือมันโปร่งแล้วก็ดูสวยงามมากค่ะ ชมวิวด้านนอกด้านล่างนะคะสวยงามนะคะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะแล้วก็เห็นเมือง Höchst นะคะก็ชื่อภาษาเยอรมันก็จะเรียกยากนิดนึงนะคะ ก่อนกลับนะคะพี่ติ๋วก็มาเก็บบรรยากาศชั้นนอกอีกรอบหนึ่งนะคะก็เลยได้แอบส่องนะคะกลุ่มนักเรียนนะคะที่จะเข้ามาพักด้านในของปราสาทวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแอบส่องกันค่ะ ค่ะท้ายนี้นะคะพี่ติ๋วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋วด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ